สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกันเป็นวันอังคารนะคะ อังคารใส่เสื้อสีชมพูไร้หัวใจนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้นะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านอยากได้สินค้าอะไรเข้ามาดูมาทักได้นะคะ สินค้าของเราเป็นผ้าคามแท้ของจังหวัดสกลนครนะคะ ร้านวรดาผ้าคามตั้งอยู่ที่ในเมืองนะคะ อยู่ช่วงช่วงสำนักงานเทศบาลเมืองสกลนครในตลาดสมเกียรตินะคะ ชื่อร้านคือตลาดสมเกียรตินะคะ ท่านใดผ่านไปผ่านมาอยากแวะซื้อก็เชิญนะคะ หรือท่านอยู่ทางไกลก็ Google เข้ามาได้นะคะ วันนี้อากาศเย็นเย็นเราก็จะมานำเสนอสินค้าดีๆงามๆราคาพลิ้วๆให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ ช่วงเช้าเย็นนะคะ เย็นหน่อยๆนะคะ แต่เราก็มาแบบว่าอากาศ ร้อนลงมาเราก็แบบว่าพออยู่ได้เนาะมันยังไม่ร้อนมากนะคะ เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆ เพื่อให้ท่านไม่หลงนะคะ คุณแม่ค่ะวรดาขอย้ำนะคะ อี พี ที่ของวรดาตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย กว่านะคะ เป็น อี พี นะคะ เขียนภาษาไทย แล้วก็แบบนี้เรียกว่า number นะคะ แบบนี้เรียกว่า number นะคะ ท่านอยากได้ number หนึ่ง สอง สาม ท่านก็ยกขึ้นแล้วก็เขียนไว้นะคะ เขียนเขียนไว้ ลูกหลานมาหรือโทรหาวรดาก็บอกว่า อี พี นี้ number นี้ ฟังราคาให้ชัดเจนนะคะ ว่าวรดาลงราคาไหน บางครั้งวรดาก็ลดเซลล์สุดๆๆๆบางครั้งก็อยู่ในราคามาตรฐานของเราอยู่แล้ว แต่ทุกอย่างวรดาขายพออยู่ได้ ไม่ได้ขายเอากำไรมากมายพออยู่ได้ไปเป็นวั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 นนะคะวรดาก็จะพยายามเอาสินค้าดีๆงามๆมาให้ท่านทุกคนนะคะ เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆวรดาก็จะยกเลยนะคะ เป็นคอเล็กนะคะ ลายลูกแก้วสีสวย อันนี้ย้อม เปลือกไม้ธรรมชาติทั้งหมดจากราคาผืนละสามร้อยเราให้ท่านราคาเดิมสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น ยกสตาร์ทผืนที่แรกเลยนะคะ ผืนแรกนี้นะคะ อันนี้เป็นสีส้มนะคะพ่อแม่พี่น้องคะดูลายลูกแก้วสวยงามแท้แน่นอนท่านดูเชิงดูลายเลยนะคะ เห็นไหมคะลายลูกแก้วสวยงาม อันนี้วรดาก็ยกให้ท่านเลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ หากท่านใดอยากได้กล่องก็โอเคมีนะคะ กล่องมีนะคะ อันนี้ number หนึ่งนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน สวยแท้แน่นอนเป็นผ้าคามแท้สกลนครลายลูกแก้วนะคะลายลูกแก้วจากผืนละสามร้อยเราให้ท่านเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ วันนี้เรามาแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ในราคาพิเศษชิวๆนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ในคลิปนี้เราจะมีทั้งหมดอยู่สิบผืนนะคะ เป็นคาม ย้อมธรรมชาติสีสดนะคะ วรดาก็จะยกให้ท่านเลยนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้สีชมพูนะคะ เมื่อกี้สีออกสีโอรสนะคะ อันนี้ออกชมพูท่านดูนะคะ มีเชิงนะคะ สวยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่ได้ง่ายๆนะคะ ไม่ได้ง่ายนะคะ สินค้านานๆจะได้นะคะ แบบนี้นะคะ ช่วงนี้แม่กี่ทอท่านก็ลำบากเนาะ รายจ่ายเยอะท่านก็ไม่ค่อยได้ไปเอาของก็เลยมีสินค้ามาสวยทุกอย่างแต่ว่ามีมาไม่ได้อัดไม่ได้ซ้อนนะคะ มีมาเป็นผืนเป็นผืนก็ขายไปเรื่อยๆเนาะ ราคาสามร้อยเราให้สองร้อยยี่สิบบาทนะคะหากท่านใดอยากเป็นของชำร่วยของงานเกษียณก็มีกล่องนะคะยี่สิบบาทเท่านั้นขายราคาต้นทุนนะคะมีกล่องยี่สิบบาทเท่านั้นขายราคาต้นทุนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านมารับเลยนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นนะคะในราคาพิเศษสองร้อยยี่สิบบาทสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสีชมพูบานเย็นงามมากนะคะสีสวยย้อมเปลือกไม้ธรรมชาติย้อมเปลือกดอกคูณย้อมเปลือกเพกาค่ะเข้ากันไปนะคะ ต่อมาอันนี้ก็สวยเห็นไหมคะอันนี้ย้อม แก่นรากเพกานะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะสวยค่ะงามมากนะคะสวยจริงๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยได้รับไปเลยนะคะผ้ารุ่นนี้ไม่ได้มีให้เราตลอด บางครั้งปีหนึ่งมารอบเดียวนะคะตัวนี้นะคะสินค้าของเราโอเคเราก็ให้ท่านนะคะสองร้อยยี่สิบบาทจากราคาผืนละสามร้อยเราให้พิเศษไปเลยนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขายเราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษสองร้อยยี่สิบบาทนะคะท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะเข้ามาเลยท่านจะได้สินค้าตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพเพียงสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ผ้าเนื้อดีค่ะเป็นผ้าทอมือของสกลนครเลยนะคะทอมือแท้ๆเลยนะคะเลือกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะอันนี้ก็ย้อมอันนี้เรียกว่าย้อม เปลือกกล้วยนะคะอันนี้เป็นย้อมเรียกว่าใจกล้วยต้นกล้วยนะคะตัวนี้นะคะธรรมชาติเลยนะคะตัวนี้สวยค่ะ สวยงามค่ะอันนี้เป็นผ้าทอมือของชาวจังหวัดสกลนครแน่นอนของเรามีกิ่งพร้อมขายของเราถูกต้องนะคะตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันไม่ว่าจะขายหน้าร้านหรือขายช่อง YouTube ของเราตรงปกนะคะท่านไม่ต้องกังวลว่าท่านจะได้สินค้าไม่สวยสินค้าของเราสวยแน่นอนจัดให้เลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทจากพื้นละสามร้อยนะคะโอเคนะคะท่านใดสนใจเข้ามาเลยค่ะต้นกล้วยนะคะ อันนี้ย้อมคามนะคะต้นกล้วยยางกล้วยผสมคามนะคะตัวนี้ผสมใบคามนะคะออกมาแบบรูปนี้แต่ตัวนี้เป็นคามคามเต็มๆเลยนะคะแต่เป็นคาม น้ำทะเลสวยดูนะคะดูเชิงดูลายของเขานี่ลายสวยอันนี้มีสองผืนนะคะตัวนี้มีสองผืนอันนี้มีสองผืนวรดาไม่ได้เอามายกหมดนะคะอันนี้ number ห้าจ้ะแล้วก็ให้ท่านเลยนะคะราคาพิเศษ number ห้านะคะ number ห้าพิเศษให้เลยนะคะสองร้อยยี่สิบจากราคาผืนละสามร้อยโอเคสินค้าของเราทุกอย่างนี้มันมาตรฐานอยู่แล้วเพราะว่าเป็นผ้าคามทอมือของสกลนครแล้ววรดาบอกเลยนะคะขอเรียนพ่อแม่พี่น้องเนาะท่านไม่ต้องกลัวนะคะว่าท่านจะไม่ได้สินค้ามีแม่แม่หลายคนโทรมาบอกโอ้บอกอยากโอนเงินเด้โอนแล้วยันบ่ได้เคยโดนค่ะท่านเคยโดนที่อื่นแต่ไม่ใช่ที่นี่นะคะที่วรดาผ้าคามค้าขายด้วยความจริงใจเนาะขอให้ท่านไว้วางใจเลยแล้วขาย ร้านเล็กก็จริงแต่คุณภาพของเราไม่ท่านไม่เคยผิดหวังไม่ว่าเสื้อผ้าหรือสินค้าที่ได้รับนะคะตรงหน้าปกทุกชิ้นนะคะ จะมีบางครั้งนิดหน่อยก็คือเวลาเราถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปกับในวิดีโอนะคะ มันจะออกมาเฉียดกันนิดนึง แต่ให้ท่านจำเอาสีในวิดีโอเลยนะคะ เพราะที่เราลงไปเป็นคลิปวิดีโอนะคะ บางทีเราถ่ายรูปวางลงพื้นกระเบื้องหรือแดดส่องประมาณนี้นะคะ มันจะเพี้ยนสีนิดหน่อย แต่ท่านดูสีของวิดีโอเลยค่ะ รับรองท่านได้สมดั่งใจคมสวยงามนะคะ นี่ค่ะ สวยคามสกลนครนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ แต่ละพื้นนี่จะมีเอกลักษณ์เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีอยู่พื้นเดียวเช่นกันนะคะ เป็นคามน้ำทะเลค่ะคามผสมท่านดูเลยนะคะ เนื้อผ้าดีงามมากนะคะ บางครั้งหรือบางคนขายตัวนี้สามร้อยหรือสามร้อยห้าสิบพร้อมกล่องนะคะ แต่วรดาขายราคาง่ายๆนะคะ แค่สองร้อยยี่สิบบาท เพียงสองร้อยยี่สิบบาทพิเศษให้ท่านเลยนะคะ กล่องก็ยี่สิบบาท ท่านอยากเอาไปเป็นของไอ้ชำร่วยนะคะ หรือของงานเกษียณก็ทักวรดาว่าเอากล่องด้วยนะคะ วรดาก็จะเอากล่องให้ท่านแล้วการพับห่อวรดาก็จะห่อคนละแบบกับที่เราห่อแพ็คไปนะคะ การพับใส่ห่อกับการห่อธรรมดาไม่เหมือนกัน วรดาก็จะ ห่อให้ท่านพับให้ท่านแบบใส่กล่องท่านไปท่านก็ไปฉีกถุงออกแล้วก็ใส่กล่องเลยนะคะ number หก สองร้อยยี่สิบพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมานะคะ number หก สองร้อยยี่สิบวันนี้เราก็จะมาแบ่งปันให้ท่านเหมือนกันนะคะ สินค้าราคาพิเศษอยู่แล้วนะคะ สวยนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ช่วงนี้จากวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบเจ็ด เป็นงานปีนะคะ งานปีของจังหวัดสกลนครนะคะ เป็นงานแห่ปราสาทผึ้งเชิญท่านมาเที่ยวได้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ย้อมนะคะ ย้อม เปลือกกล้วยนะคะ ต้นกล้วยเหมือนกันยางกล้วยนะคะ ที่ว่าเข้มหรืออ่อนจะแตกต่างกันที่ย้อมครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามแบบนั้นนะคะ จะย้อมจุ่มลงหนึ่งสองสามประมาณสองหม้อสามหม้อประมาณนั้นนะคะ ที่ออกมาสีแต่ละสี อาจจะมีคนอยากถามว่าทำไมสีไม่เหมือนกันไม่เหมือนค่ะ บางครั้งจุ่มมากจุ่มน้อยก็คืออยากให้สีแตกต่างกันนะคะ อันนี้ number เจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายแน่นอน และมีพร้อมแบ่งปันท่านเลยเนาะสินค้าของเราทุกอย่างและแบ่งปันท่านจริงๆนะคะ แบ่งปันว่าสินค้าของเรามีกิ่งพุงหน้าปกนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ขอให้ท่านเอาไปฝากไปต้อนหรือเป็นของให้ตัวเองนะคะ ให้ของขวัญตัวเองก็ได้นะคะ ซื้อให้ตัวเองนะคะ ให้กำไรชีวิตตัวเองนะคะ ใช้เลยนะคะ หามาแล้วใช้เลย เพราะว่าทุกวันนี้เราไม่รู้นะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเห็นไหมคะ บ้านเมืองเราน้ำท่วมอะไรทุกอย่างหลายอย่างโอ้คิดแล้วเศร้าใจเนาะโอเค เรามาอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขนะคะ อันนี้ number แปดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number แปดนี่ก็สวยค่ะ ย้อมเปลือกไม้ดอกคูณนะคะ รากคูณ number แปดสีสวยเนื้อดีนะคะ จากสามร้อยแล้วให้ท่านเหมือนกันนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สินค้าของเราสินค้าของวรดาตรงปกทุกผืนนะคะ ดูเชิงดูลายงามมากนะคะเราก็แบ่งปันนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะมีหลายคนนะคะที่เคยโทรมาทักวรดาเคยมาจองเสื้อหรืออะไรที่ไม่มีลายนะคะบางทีท่านก็ให้เราเก็บไว้ก็ไม่เห็นติดต่อมาก็ไม่เป็นไรค่ะเราเอาออกขายทั้งหมดแล้วนะคะแต่ว่าถ้าท่านจะโทรมาแบบว่าล็อกของไว้ก็กรุณาตอบรับบอกเราด้วยนะคะว่าท่านไม่เอานะคะเพราะว่าเราจะได้ปล่อยของออกขายต่อไปนะคะ โอเควันนี้ผืนนี้เห็นไหมคะสวย สีกะปิกาบอ้อยท่านดูเลยสีกะปิกาบอ้อยนะคะ สีกะปิกาบอ้อย number เก้านะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายเนาะ number เก้าวันนี้เรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเราโอเควันนี้เราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะราคาพิเศษนะคะ สีกาบอ้อยสวยสวยจริงๆวันนี้เรามีแท้แน่นอนของงามๆให้ท่านนะคะนี่ค่ะดูลายดูเชิงนะคะท่านใดสนใจพื้นไหนทักทายได้ท่านใดสนใจงามจริงๆนะคะงามแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านนะคะเพียง สองร้อยยี่สิบบาทนะคะสวยทุกผืนนะคะ แล้วเราก็มาขอตบท้ายด้วยตัวนี้นะคะกระเป๋าสะพายน่ารักตัวนี้นะคะยังเหลือไปเดียวนะคะหากท่านใดสนใจทักเลยนะคะจากห้าเก้าเก้าหรือเจ็ดเก้าเก้าเราให้ท่านเพียงสี่ร้อยห้าสิบนะคะท่านใดสนใจสวยค่ะเป็นผ้าคามแท้ของสกลนครเลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบท่านใดสนใจทักมาระบายนะคะอันนี้มีระบายราคาวรดาขายหน้าร้านห้า หนึ่งร้อยห้าเก้าแต่ยกในไลฟ์เราสองร้อยยี่สิบบาทนะคะในไลฟ์เราหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นอันนี้ขายหน้าร้านหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแต่ขายหน้าไลฟ์เราเก้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยเพราะวันนี้เราก็อยากขายสินค้าให้ถูกๆขายให้ท่านงามๆนะคะขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมสินค้าของเราขอให้ท่านเข้ามารับขอให้ท่านเข้ามาทักนะคะมีหลายคนที่เข้ามาทักมาคุยบางคนก็ตอบรับกันบางคนก็เงียบไปเลยนะคะขอความเมตตานะคะท่านอย่างเงียบนะคะตอบรับให้เราสบายใจด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนทุกคนที่เข้ามาดูร้านเรานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะสินค้าของเรามีโฆษณาแล้วแล้วเราผ่านกฎเป็นซุปเปอร์ YouTube เต็มตัวนะคะเดี๋ยวช่วงเทศกาลออกพรรษาวรดาจะไปไลฟ์สดนะคะหรือลงคลิปให้ท่านดูนะคะช่วงงานเทศกาลสกลนครนะคะวันก่อนวรดาก็ไปเซิร์ฟเซิร์ฟดูแล้วว่าการเตรียมงานกำลังริเริ่มขึ้นนะคะก็ไปถ่ายมาให้ท่านดูนะคะขอให้ท่านมีความสุขกับการชมช่องของวรดาผ้าคามนะคะขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย